สามห้า
เนี่ย อนุวัฒน์มารับแล้วหนุน
วิวสวยงามนะฮะมองเห็น
อนุวัฒน์มารับแล้วมลวัฒน์
ยังไม่ยัง
ก็ขบวนบุญนะ FC
ทุ่งนาเขียวขจีนะครับผม
อันเดียวนี่
นะ ก็ขอบคุณใบยางด้วยนะวันนี้
ไปเลยหนูขึ้นรถแล้ว
นะครับที่ทำให้เราได้ออกมาจากวัดดอนสวรรค์นะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลมากจากปากซอยนะ FC ฮะ
เครื่องบุญชูอยู่นี่ไหมแม่
ประกาศตามหาเฟื่องบุญชูซะแล้ว
ทันแล้ว
ไปไหนแล้วโอ้อยู่นี่นะ
ทันแล้วขึ้นรถแล้ว
ไปปากซอย
อยู่นี่ครับอยู่นี่
ว่ายังไงเพื่อนบุญชูถึงไม่ลงไป
โอ้
ไม่ได้มันครับ
ไปปากซอยเลย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ลงทำไมปากซอย
ไม่มีทางลงนะฮะ
เลย
เอา
ลงทำไมปากซอย
มีเสาไฟนะครับเข้ามาอยู่นะครับนะแต่ว่าไป
เหรอแม่อ้าวเสืออยู่นี่ไม่ใช่หรอ
มันมาอีกซอยหนึ่ง FC นะฮะไปมีเสาไฟไปที่วัดอยู่
แปลกอยู่อ้าวไม่เห็นเสาไฟมีไฟอยู่วัด
ก็ไปศาลาประชาคมเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่เพราะรถมันอยู่นู่นกัน
ครับผมนะตอนนี้ก็
เขาไม่เอาเราไปเที่ยว
รถ ออกมา ใกล้ถึงปากซอยแล้วนะครับ FC
รถคันนี้ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะครับไม่มีทางลงนะฮะ
ก็ระยะทางประมาณ
แน่นมาก
ตีไปเลยนะครับประมาณกิโลหนึ่งนะ FC ตีให้ง่ายๆเลยนะครับประมาณ1 กิโลครับ
มีทางขึ้น
นะเข้าไปที่วัดนะฮะ
อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเต็มเลย
วันนี้มาร่วมบุญกันเราเดินเข้าไปใน FC
กำลังห่อใส่ผ้าเขาก็
จะขี่รถตามมันก็
ขึ้นไม่ได้ลงก็ยากนะครับ
จะไม่ได้ถ่ายคลิปกันนะ
ขึ้นก็ต้องเปิดยางให้แม่แน่บอก
ขึ้นก็ลำบากยากก็จะลงนะฮะ โอ้ดอกพุทธศาสีชมพู
ครับผม ถ้าไม่ได้ใบยางนี้เราเดินอย่างเดียวเลยนะ
แล้วไม่แล้ว
ตอนเข้าไปเราก็เดิน
แวะขอพันเนาะ
ตรงนี้นะของเราเก็บตกนะคะพ่อ
สวยงามมากเลย
ตอนนี้ก็แดดกำลังร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดนะฮะแล้วก็ไปลุยงานกันต่อนะฮะ
เส้นฟอนเช้านี่เส้น ดีละดีละ
เส้นฟอนละนี่ละนี่ละ
แม่นบ่เลี้ยวมาคือเห็นศาลาลูก
อะไรล่ะแม่เส้นฟอนตัวนี้ละ
นะ
ขนาดศาลา
นี่ล่ะ เข้าเส้นนี้ก็ได้
เดี๋ยวเรา
ได้ยังไม่นี่เลย
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปลงคลิปสักครู่หนึ่งนะฮะคลิปในเครื่องนะฮะโหลดยังไม่เสร็จนะ FC
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงศาลาประชาคมประจำหมู่บ้าน
เราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปลงคลิปอยู่ร้านกาแฟนะฮะ
เออ
โอ้ย พาเข้าป่าซะแล้วนะฮะ
อย่าพาเข้าป่า
โอ้โห ดูนะฮะใบยางพาเข้าป่าซะแล้วนะฮะ
ซิ่งนะ
โอ้โห
รถคันนั้นก็บอกว่ารออยู่แล้วเอาไปเลยเอาไปรถไป
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเปลี่ยน
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
รู้สึกยังไง
โอ้โห อย่าบอกใครเชียวพาเข้าป่านะครับ
อย่าบอกใครเชียว
โอ้โห
อย่าบอกใครเชียว
ขึ้นแล้วก็ห้ามลง
โอ้โห
ไม่มีทางขึ้นทางลง
เล่นเราซะแล้วนะ
ท่อประปาแตกก็รับผิดชอบ
ไปแล้วหนีไปก่อนเด้
โอ้ย
อ
นะ
สนุกสนานกันไปนะฮะ
เอ้าเขาลงหมดแล้วยังไม่ลงอีก เจ้าสิไป
อันนี้ตะคริวถามหาหรือเปล่า
ถามหาแล้วไม่ไปแล้วนะคะ
ไปฮอดจำปาดงพุ่นละซะ
โอ้ยเนาะ
ไปฮอดโค้งหนองนา
โค้งหนองนาเลยนะคะ
เออ
เราจะไม่ยอมลงไปเด็ดขาด
ไปบ่ ไป
ไป เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดนะ FC นะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดที่ร้านกาแฟสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะเดี๋ยวตามคุณลุงพลไปทำงานกันนะครับผมนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ